สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ พบกับครูตุ๊กนะคะในอีกครั้งนะคะในชั่วโมงสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ชั่วโมงนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอาชีพในชุมชนนะคะ ซึ่งเด็กๆได้เรียนรู้ไปในครั้งที่แล้วแล้วว่าเศรษฐกิจของชุมชนนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมรวมทั้งทรัพยากรในชุมชนก็คือเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดเศรษฐกิจในชุมชนนั้นๆนะคะ ซึ่งมีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่นะคะเช่นเดียวกันนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ว่าอาชีพที่เกิดขึ้นนะคะในชุมชนของเรานะคะ มีอะไรบ้างนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะคะ เราจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของลักษณะอาชีพในชุมชนของเราเอง แล้วก็เพื่อที่จะอธิบายจำแนกอาชีพในชุมชนได้นะคะ มีคำถามค่ะเด็กๆคะการประกอบอาชีพของเด็กๆในอนาคตนะคะ เด็กๆมีวางเป้าหมายไว้ไหมคะว่าจะประกอบอาชีพอะไรนะคะเราก็ลองมองมองดูก่อนนะคะว่าเอ๊ะอาชีพอะไรนะที่จะเหมาะสมกับเรานะคะ วันนี้นะคะครูตุ๊กจะมีอาชีพนะคะ ที่เกี่ยวข้องในชุมชนของเรานะคะ มีด้วยกันสี่อย่างนะคะ มีอันที่หนึ่งนะคะ เกษตรกรรม พาณิชยกรรม หัตถกรรม แล้วก็บริการนะคะ เราจะมาดูความหมายของแต่ละอาชีพกันค่ะ อาชีพแรกเลยนะคะ เกษตรกรรมนะคะ มีคำอ่านมาให้ด้วยค่ะเกษตรกรรมนะคะ เด็กๆจำการเขียนคำที่ถูกต้องด้วยนะคะ คือการใช้ที่ดินเพาะปลูกพืชต่างๆ รวมทั้งการเลี้ยงสัตว์ การประมง และการป่าไม้นะคะ ภาพแรกนะคะ ตัวอย่างก็คือการปลูกผักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักที่เป็นแปลงใหญ่ๆ หรือว่าแปลงเล็กๆนะคะ ก็ได้หมดเลยนะคะ การปลูกผลไม้ค่ะต่อไปนะคะ การปศุสัตว์ก็คือการเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นสุดท้ายคือการประมงก็คือการประมงคือการจับสัตว์น้ำนะคะ มาไว้จำหน่ายหรือว่าไว้เพื่อเป็นการเลี้ยงชีพนะคะ นี่ก็คือเป็นการประมงทั้งสิ้นนะคะ ต่อไปค่ะด้านที่สองนะคะก็คือพาณิชยกรรม มีคำอ่านนะคะ พาณิชยกรรม ก็คือการค้าขายนะคะ ขายอะไรได้บ้างคะเด็กๆเราจะเป็นขายอาหารนะคะขายอาหารตามสั่งนะคะ ขายเสื้อผ้า ขายผลไม้ สุดท้ายก็คือเป็นร้านโชห่วย ร้านโชห่วยก็คือร้านค้าที่อยู่ในชุมชนของเราที่มีสินค้าหลากหลายประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ขนมน้ำดื่มอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าร้านโชห่วยนะคะ ต่อไปค่ะ ประเภทของหัตถกรรมนะคะ อ่านว่าหัตถกรรม คือ งานช่างที่ทำด้วยมือ โดยถือประโยชน์ใช้สอยเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นการทำไม้กวาด การทำเครื่องปั้นดินเผา การทอผ้า การทำร่มนะคะ ในชุมชนรอบๆโรงเรียนของเรานะคะ คุณตุ๊กเห็นนะคะ สังเกตได้นะคะ จะมีการทำเครื่องไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้เนี่ยค่ะ ก็คือเป็นจุดเด่นของชุมชนในบริเวณโรงเรียนของเราเลยนะคะ เด็กๆ ต่อไปค่ะ การบริการอาชีพนี้นะคะ มีคนทำหลากหลายมากเลย ยิ่งในช่วงเศรษฐกิจยุคนี้นะคะ ที่ต้องการที่จะเป็นแบบ เจ้านายตัวเองอย่างนี้นะคะ ก็สามารถเปิดกิจการได้ตัวเองได้นะคะ บริการนะคะ คือ ปฏิบัติรับใช้ช่วยให้ความสะดวกต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถโดยสารนะคะ ขับรถโดยสารแถวแถวโรงเรียนเรามีไหมคะ มีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถแบบ รถกระบะแบบนี้ หรือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นการขับรถโดยสารทั้งสิ้น ต่อไปค่ะ ช่างเสริมสวย อันนี้ก็สามารถเป็นเจ้าของกิจการได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ แล้วก็ตำรวจค่ะ ต่อไปค่ะ บุคลากรทางการแพทย์นะคะ อาชีพที่สี่นี้นะคะ เป็นอาชีพที่มีความสำคัญมาก เพราะว่าตอนนี้นะคะ สังคมของเราเป็นไงคะ โรคระบาดใช่ไหมคะ ร้ายแรงเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็อาชีพนี้ก็มีความสำคัญมากเช่นเดียวกัน แต่จริงๆแล้วทุกอาชีพมีความสำคัญเหมือนกันหมดเลยนะคะ คำถามชวนคิดค่ะเด็กๆ อาชีพต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชน ส่งผลดีต่อชุมชนอย่างไร อ่านะคะ ตอนนี้เรามาดูก่อนนะคะว่าอาชีพ ที่อยู่ในภาพนี้นะคะ มีอาชีพอะไรบ้าง แล้วก็ส่งผลดีต่อชุมชนอย่างไร อันที่หนึ่งเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือชาวนาใช่ไหมคะ ส่งผลดีอย่างไรคะ บริเวณโรงเรียนของเราอาจจะไม่ได้มีชาวนาอยู่ใกล้ๆ แต่ว่า ถัดออกไปก็คือเป็นจังหวัดอยุธยาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีชาวนาใช่ไหมคะ ปทุมธานีก็ยังมีชาวนาอยู่เยอะเลย แต่ว่าไม่ได้อยู่ใกล้โรงเรียนเราใช่ไหมคะ ชาวนาก็คือทำให้เรามีข้าวรับประทานใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นผลผลดีแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ช่างตัดผมค่ะ ทำไงคะ ก็คือสามารถบริการให้เรานะคะ ได้ตัดผมได้มีทรงผมที่สวยงามแล้วก็เรียบร้อยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ อาชีพประมงก็ทำให้เรามีอาหารทะเลรับประทานใช่ไหมคะ และสุดท้ายนะคะ อาชีพตำรวจก็เป็นผู้รักษากฎหมายก็มาช่วยเหลือเราเวลามีเหตุการณ์ที่เราต้องการความช่วยเหลือนะคะ ทางคดีความหรือว่าอุบัติเหตุต่างๆใช่ไหมคะ อ่า เรามาสรุปนะคะ ภาพรวมกันสักนิดนึงนะคะว่า ลักษณะอาชีพในชุมชนนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีเรื่องของเกษตรกรรม พาณิชยกรรม หัตถกรรม แล้วก็บริการนะคะ มาถึงภารกิจแล้วค่ะ วันนี้ให้เด็กๆวาดภาพอาชีพในชุมชนหนึ่งอาชีพ อาจจะไม่ใช่เป็นอาชีพที่นักเรียนอยากทำก็ได้นะคะ แต่อาชีพที่นักเรียนมองเห็นอยู่ที่อยู่ในชุมชนของตัวเองนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม และบอกประโยชน์ที่มีต่อชุมชนนะคะ ด้านบนนี้นะคะจะเป็นการวาดภาพ ด้านล่างนี้นะคะก็คือให้บอกประโยชน์ของอาชีพนั้นนะคะ ที่มีผลต่อชุมชนของเรานะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ส่งชิ้นงานได้เลยนะคะ แล้วก็ พบกับครูตุ๊กใหม่ได้ในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ